ครับแผ่นอะคริลิกนะครับที่เราจะใส่นะครับนี่คือเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับนี่ครับ นำมาตัดให้ได้ขนาดนะครับ วัดให้ได้ขนาดพอดีกับ บานนะครับนี่ครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งไปลอกนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวอะคริลิกเราจะมีรอยนะครับ เราจะกรีดออกเฉพาะที่ว่าใส่ ไปในกรอบแค่นั้นนะครับ ช่วงที่ว่า ตรงด้านหน้าอย่าเพิ่งไปลอกนะครับ นี่ครับเราจะลอกออกแค่นี้นะครับ แค่ตรงกรอบแค่นั้นนะครับนี่ครับ แค่ตรงที่กรอบใส่เฉยๆนะครับลอกสติกเกอร์ออกให้ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับวิธีใส่อย่างช่างเบิร์ดใส่อยู่นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตัดไม้นะครับ มา นี่ครับตัดคิ้วนะครับ เป็นคิ้วตัด45นะครับ นี่ครับตัด45มายิงนะครับ เวลาเราใส่อะคริลิกไปแล้วนะครับเราวางอะคริลิกไปได้ขนาดแล้วเราก็ตัด45นะครับ ไม้ นี่ครับ ไม้คิ้วนะครับ ที่จะใส่แปะปิดขอบกระจกนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ หัวมุมนี่ตัดเป็น45นะครับนี่ครับ นี่ช่างเบิร์ดใส่อยู่นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ยิงนะครับ ยิงเพื่อที่จะล็อก อะคริลิกนั่นเองนะครับนี่ครับ กับขั้นตอนนะครับ การใส่แผ่นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกก็ซื้อแผ่นใหญ่มาเลยนะครับ แล้วก็มาวัดขนาดออกแล้วก็ตัดหารกันออกนะครับ ให้พอดีช่องนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ยิงล็อกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ พอยิงเสร็จเรียบร้อยเราค่อยมาแต่งสีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับคือใส่แล้วตรงนี้อย่าเพิ่งไปลอกนะครับ เดี๋ยวกลัวมันลายนะครับ เราลอกเฉพาะที่ใส่เฉยๆนะครับ ที่กรอบ นี่ครับ แบบนี้นะครับ
บานนี้แล้ว
นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เวลาใส่ตัวนี้อยู่ด้านล่าง ลูกล้ออยู่ด้านล่างนะครับ จะมีเดือยแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะวิ่งตามร่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บาน ก็จะแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเค ช่างเบิร์ดกำลังไปประกอบอีกนะครับ เพื่อที่จะ ใส่ ไม้ กั้นกระจกนะครับ
เรียกบ่ว่า
นี่ครับ
นี่ ว่าแต่บุเนี่ย
เดี๋ยวตัดใช้เครื่อง 45 นะครับ ตัด ตั้งเครื่อง 45 ให้ได้นั่นแล้วก็ตัดนะครับ ตัดแล้วก็มาวางแล้วก็วัดขนาดตัดนะครับ นี่นะครับ โอเค